สวัสดีนักกู้พันใหม่ทุกท่านนะครับ พบกับช่องสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับการขอสินเชื่ออย่างชาญฉลาดนะครับ ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน ก็ช่องนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ สินเชื่อราคาถูกนะครับ ที่ดอกเบี้ยไม่แพงนะครับ ตามประสบการณ์ของผม ในตอนนี้ผมก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า มีเพื่อนๆถามมาเยอะนะครับกับแอป SCB Easy นะครับ หรือว่าแอปอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับวงเงินชั่วคราวนะครับว่าวงเงินชั่วคราวเนี่ย สามารถถอนเป็นเงินสดได้ไหม ในตอนนี้เนี่ยผมจะทำให้ดูผ่านแอป SCB Easy นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ อยากรู้ว่ามันถอนเงินสดอย่างใช้บริการพวกดีจังโอนเงินเข้าบัญชีได้ไหมนะครับ ก็เข้าไปที่ SCB Easy ตรงนี้นะครับ เข้าไปเสร็จนะครับ ก็ล็อกอินด้วยลายนิ้วมือของเราเข้าไปนะครับ ก็ในตอนนี้นะครับ ผมก็จะเข้าผ่านบัตรนะครับ CardX เจ ซี บี Platinum ใบนี้นะครับ ก็บัตรใบนี้นะครับ ผมมีวงเงินอยู่ สามหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ได้ทำการขอวงเงินชั่วคราวเพิ่มอีก เก้าพัน บาทนะครับ ก็ ผมจะมาทำให้ดูนะครับว่า เมื่อเราทำการเพิ่มวงเงินแล้วนะครับ เรายังถอน ในส่วนที่เป็น สามหมื่น บาทออกจากดีจังได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะได้ทั้ง สามหมื่นเก้าพัน เลย มาดูกันครับ ก็วิธีใช้ดีจังนะครับ ก็เข้าไปที่บริการอื่นๆตรงนี้นะครับ วงเงินชั่วคราวเนี่ยก็ขอไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ้นสุด สิบแปด ธันวานะครับ อีกประมาณเกือบสองเดือน ทีนี้ เราอยากต้องการเงินสดนะครับ โอนเข้าบัญชีเราจะใช้เมนูนี้นะครับ ดีจังโอนเงินเข้าบัญชี ดีจังเปลี่ยนวงเงินเป็นเงินสดนะครับ ท่านคิดว่ามันจะได้ไหม จากวงเงินชั่วคราวที่เพิ่มขึ้นหรือว่ามันจะไม่ได้เลยก็กดเข้าไปนะครับปุ๊บ อ่ะ มันก็เข้าหน้านี้ได้นะครับ ก็เราก็มาลองดูนะครับ เขาก็ให้เราเลือกจำนวนเงินนะครับ เราก็เลือกสัก หนึ่งหมื่น บาทเลขกลมๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีแบ่งชำระรายเดือนกับขั้นต่ำหรือเต็มจำนวนนะครับ ลองกดที่แบ่งชำระรายเดือนดู คิดว่าจะได้ไหม กดปุ๊บ อ่ะ มันก็ขึ้นหน้าจอมาแบบนี้นะครับ ไม่สามารถดำเนินการต่อได้นะครับ บัตรนี้ไม่สามารถใช้บริการดีจังโอนเงินเข้าบัญชีได้ เนื่องจากอยู่ในช่วงเพิ่มวงเงินบัตร ก็ถ้าเลือกแบบแบ่งชำระรายเดือนเนี่ยไม่ได้แน่นอน ทีนี้มาลองอีกวิธีหนึ่งนะครับ ว่าได้ไหมสำหรับ SCB CardX นะครับ ขั้นต่ำหรือเต็มจำนวนได้ไหม ก็กดตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็ถ้าท่านเลือกเป็นเนี่ยขั้นต่ำหรือเต็มจำนวนเนี่ย มันก็จะได้นะครับสำหรับบัตรเครดิตนะครับก็ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเงินสดเนี่ยเราจะโดนค่าธรรมเนียมถอนเงินสด สามเปอร์เซ็นต์ บวก แวต ก็เป็น สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราก็สามารถถอนออกมาได้นะครับก็โดนค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาขึ้นมาว่าสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับก็คือ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหมื่นหนึ่ง ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับทีนี้ลองดูนะครับเมื่อกี้หมื่นหนึ่งนะครับมันยังอยู่ในวงเงินถาวรเราอยู่ ลองเปลี่ยนเป็น สามหมื่นเก้าพัน นะครับดูว่าจะได้ไหมนะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ปึ๊บ ถ้าเกินวงเงิน วงเงินถาวรเราก็คือไม่ได้นะครับมันขึ้นว่ายอดชำระรวมดอกเบี้ยเกินวงเงินบัตรเครดิตของคุณกรุณาลดยอดชำระนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ก็โดยสรุปนะครับก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ท่านทำการขอวงเงินชั่วคราวเพิ่มนะครับท่านไม่สามารถเลือกแบบผ่อนชำระรายเดือนของดีจังได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้อเสียเลยนะครับ แต่ท่านสามารถเลือกเป็นขั้นต่ำหรือเต็มจำนวนได้โดยใช้แค่วงเงินถาวรนะครับวงเงินชั่วคราวเนี่ยไม่สามารถเอามารวมได้นะครับซึ่งผมว่าแบ่งชำระรายเดือนที่จริงมันก็ควรทำได้เนาะแต่ระบบณตอนนี้นะครับเดือนตุลาคมสองห้าหกหกเนี่ยก็คือยังทำไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็กดไลค์ Subscribe นะครับแล้วผมก็ได้รวบรวมนะครับสินเชื่อที่ผมมองว่าดีนะครับทิ้งรายละเอียดลิงก์ไว้ใต้คลิปก็สามารถไปแวะดูกันได้สำหรับตอนนี้นักกู้พันใหม่ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ